เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกับ Honda NX 125 นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ scooter ทรงสปอร์ตนะครับ ที่มีความออกแบบมาแบบผสมผสานลงตัวอย่างมากเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าที่เฉียบคมมากนะครับ ดีไซน์ไฟหน้าทรงคู่แบบ LED มาพร้อมกับเส้นไฟ DRL นะครับ Daytime Running Light พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกตัวนี้จะเป็นระบบดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ ซึ่งจะมาระบบพร้อมกับระบบ CBS นะครับ ก็คือ Combine Brake นั่นเองนะครับ โช้คหน้านะครับจะเป็นโช้คคู่นะครับ โช้คหลังจะเป็นโช้คเดี่ยว ล้อหน้าจะมีขนาด 12 นิ้วนะครับ ล้อหลังจะมีขนาด 10 นิ้ว คุ้นๆไหมครับ ล้อหน้า 12 ล้อหลัง 10 นิ้ว เครื่องยนต์นะครับมาในพิกัด 125 ซีซี 1 ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะจุดนี้จะต่างออกไปนะครับ คือจะบอกว่ามันคล้ายมากเลยนะ เดี๋ยวไว้คุยท้ายคลิปนะฮะ มาพร้อมกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ 6 ลิตรนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันอีกนะฮะ ก็คือจะบอกเลยนะครับว่ามันมีความคล้ายงานออกแบบของเจ้า Honda Lead 125 มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดล้อหน้า 12 ล้อหลัง 10 นิ้วนะครับนะขนาดเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซี จะต่างกันก็ตรงที่ระบบระบายความร้อนนะครับ Honda Lead นี่เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่วนเจ้า NX 125 นี่จะระบายความร้อนด้วยอากาศ ถังน้ำมันนี่ผมว่าบล็อกเดียวกันเลยไหมครับ ถังน้ำมันใหญ่เท่ากันเลยครับ 6 ลิตรนะซึ่งรถรุ่นนี้นะครับได้เปิดตัวขายที่ประเทศจีนเป็นที่แรกในโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถทรงนี้ถ้าจะให้พูดจริงๆนี่ผมว่ามันเริ่มได้รับความนิยมมากๆนะครับ คือมันแบบทรงเล็กกระทัดรัดแบบถ้าจะยกอีกรุ่นหนึ่งมาเปรียบเทียบก็น่าจะเป็นของ Suzuki ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้เดี๋ยวผมจะเอาภาพแทรกมาเลยนะครับ ที่กำลังมีแนวโน้มว่าจะเข้ามาบ้านเรานะครับ แต่ก็นานและก็ไม่มาสักทีนะผมว่าทรงนี้กำลังมาเลยนะเล็กกระทัดรัด แต่ที่ยังไม่ระบุชัดเจนก็คือขนาด U-Box ของเจ้า NX 125 นะครับ ซึ่งผมทายได้เลยว่ามันจะต้องใหญ่แน่นอนนะครับ มันมีนัยยะแน่นอนนะครับล้อหลัง 10 นิ้วเนี่ย U-Box มันต้องอลังการพอๆกับเจ้าลีดแน่ๆเลย เดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะมีโอกาสมาประเทศไทยมาบ้านเราไหมนะครับ ถ้ามาก็สนุกดีนะครับ ได้เห็นคลาส125 เยอะดี เพราะว่า Honda ประเทศไทยก็มีคนมาคอมเมนต์ในคลิปของผมเยอะมากนะครับว่าหยุดการทำทรงสปอร์ตแล้วหรอ เพราะว่า ในคลาส125เนี่ยเหมือนจะเงียบเลยนะครับ เพราะว่าคลิกนี่เขากระโดดไป 160 แล้ว เพื่อนๆก็เข้ามาถามผมเยอะนะครับว่าคลาส125 ยังทำอยู่ไหมที่เป็นทรงสปอร์ต ซึ่งผมก็บอกไปว่ามันยังมีอยู่นะครับ ก็คือ Honda Click 125 ที่มันออกมานานแล้วนั่นเอง แต่รูปโฉมใหม่อะไรของมันเนี่ยยังไม่มีมานะครับ ยังเป็นแบบเดิมที่ยังขายอยู่ ทีนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่ามันมีโอกาสไหมครับที่คลิก 125 เนี่ยจะหยุดการตลาดไปและนำเจ้า NX125 เข้ามาแทนนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับ โอกาสหน้านะครับ ถ้ามีคลิปที่เป็นแนวโน้มอะไรแบบนี้อีกผมจะนำเข้ามาอีกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมคลิปผมในครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ